เป็นสิทธิทางการเมืองแต่วันนี้ต้องถามผมก็ยังสนับสนุนไงผมก็ยัง อยากเห็นเขาวันที่เขาอยู่ตรงนี้นั่งกินข้าวกับผมที่ห้องนี้แล้วพูดกับผมผมก็ส่งข้อความไปให้คุยกันอยู่แล้วคำนั้นเนี่ยถามว่าเขายังจำได้ไหมผมอยากเป็นรัฐมนตรี พี่ช่วยผมด้วยนะครับ ไปถามเขาสิเขาพูดกับผมไหมคำนี้คุณพิธาแล้วผมทำไหมแล้วผมทำผมได้อะไรทุกวันนี้รัฐบาลประสบความสำเร็จ ส่วนกรณีที่มีเหตุที่พรรคก้าวไกล ถ้าหากวันนี้มีสมาชิกพรรคก้าวไกลระดับกรรมการบริหารพรรค ผมก็จะได้คุยสอบถามไง คือ เรื่องพรรคก้าวไกลเนี่ยผมเรียนกับทุกท่านไว้เลยนะ ทั้งชีวิตเนี่ยผมเพิ่งเคยเดินทางไปที่พรรคก้าวไกลเพียงแค่2 ครั้ง ครั้งแรกก็คือวัน ที่มีการเลือกตั้งกลางคืนตอนนั้น มีท่านอื่นอะไรก็เชิญนะ ผมก็ไปคืนนั้นผมก็ไปนั่งฉลองอยู่ที่พรรคก้าวไกลที่บาร์ ก็ดื่มมานะดื่มเบียร์ของเท่าเขาเท่าวิภพดื่มไปจนถึงเที่ยงคืนสัก3 กระป๋องได้มั้งผมก็กลับก็ไม่เห็นมีเหตุการณ์อะไร วันรุ่งขึ้นที่ผมไปอีกทีก็เนื่องจากว่าอย่างที่ทราบคุณพิธาก็จะแถลงข่าวตอนเที่ยง ผมก็แวะเข้าไปที่พรรค ก็พวกคุณก็อยู่ข้างบนกัน ผมก็นั่งปกติอยู่ที่บาร์ก็คุยกันหลายๆคนจนคุณพิธาแถลงข่าวเสร็จ ผมก็กลับออกไปก็ไม่ได้มีเหตุอะไร แต่อยู่ๆไอ้แว่นดำมันโผล่เข้าไป นะแล้วมันก็ไปไลฟ์สดอย่างงู้นอย่างนี้โดยคุณโลม เป็นคนมาต้อนรับ แล้วก็มาพูดถึงผม มาบอกว่า พวกผมใส่เสื้อพรรคก้าวไกล เป็นกุ้ย บอกกับพรรคก้าวไกลได้เลย กุ้ย ที่ใส่เสื้อพรรคก้าวไกลเนี่ย เป็นกุ้ยที่กาก้าวไกล จำไว้ด้วย นะแล้วบอกว่าเท่าเทียมกัน หมายถึงว่าเข้าพรรคนี่มันต้องเซเลบใช่ไหม ผมบอกไปแล้วผมก็ชี้แจงพรรคไปว่า ตั้งแต่นี้ เป็นต้นไปใครที่จะมาพบผมหรือติดตามผม เสื้อพรรคก้าวไกลอ่ะถ้าจะเอาไป เป็นผ้าเช็ด พื้นถูบ้านก็ไปจัดการไม่ต้องใส่อีก ตอนช่วงเลือกตั้ง ให้ใส่กันทุกคน บ้านผมนี่เต็มไปหมดเลยนะ ผมก็ให้ลูกน้องใส่แต่วันนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกที่คนของผมใส่เสื้อ ยืดพรรคก้าวไกลแล้วมันก็แค่มีเหตุว่าผมจะต้องไปเซ็นชื่อที่ศาลอาญาผมก็แค่ตรงนั้นและไม่เคย ที่จะอาศัยโลโก้เสื้อพรรคก้าวไกลไปไถไปหากินเหมือนอย่างที่เขากล่าวหาเรื่องนี้ผมทำหนังสือแล้วเดี๋ยวผมส่งในเป็นเอกสารเป็นไฟล์พวกท่านดูผมทำหนังสือถึงผบ.ตร.ว่าเคยไหมกระทั่งตัวผมเนี่ยผมบอกเลย สักวันสักครั้งเนี่ยผมยังไม่เคยใส่เสื้อพรรคก้าวไกลเลยก็ตามที่ผมตกลงกับกรรมการบริหารพรรค แต่ก่อนเลือกตั้ง นะเพื่อไม่ให้เป็นประเด็นผมไม่เคยใส่สักวันสักตัวนะส่วนคนของผมถ้าหากใครก็ตาม ที่ใส่เสื้อพรรคก้าวไกลแล้วบอกว่ารู้จักผม เป็นคนของผม แล้วไปรีดไถก็ให้ดำเนินคดีผมทำหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้ว ส่วน
ค่ะ แต่วันนี้เราได้มาติดตามเรื่องของการแถลงตั้งรัฐบาลหรือ MOU ของพรรคก้าวไกลหรือเปล่าคะหรือว่า
ครับ
อันวันนี้เราก็แค่มาธุระของตัวเอง
ครับผมไหว้หน่อยท่านบดีรุ่นพี่ผม
ไม่เป็นไรพี่รับแขก
ครับพี่ ครับคือผมก็ข้องใจไงฮะว่าไอ้แว่นดำเนี่ยมันบอกว่ากรรมการบริหารพรรคสั่งให้มาไล่ผมออกจากพรรค
เป็นสมาชิกอยู่แล้ว
แล้ว ผมบอกว่าแล้วมันเป็นใครมันเป็นสมาชิกพรรคไหมผมทำหนังสือถึงเลขาธิการกกต.ด้วยเหมือนกันว่า ไอ้แว่นดำมันเป็นสมาชิกพรรคจริงไหม นะถ้ามันเป็นมันมีสิทธิ์ขนาดไหนมันอยู่ได้ที่พรรคแต่ผมอยู่ไม่ได้นะหรือถ้ามันไม่เป็นถือว่ามันแอบอ้างพรรคตัวมันนี่แหละแอบอ้างไม่ใช่ผม
เอาละวันนี้วันดี
ครับมันดีสำหรับผมทุกวันพี่แมวนะ
ขอพื้นที่สักหน่อย <laughs> นะ เพื่อไม่ให้เพราะทางฝรั่งเขาก็เหมือนกันที่บอกว่าถ้ามันเงียบๆก็ไม่เป็นปัญหา เนาะ ได้นะ อ๋อ
พี่เป็น กรรมการบริหารพรรคคนแรกนะที่คุยกับผมหลังเลือกตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งอะคุยกับผมหลายคนนะวันนั้นผมอยากได้คะแนนผมก็ทำให้ผมเป็น silent voter ผมก็ทำให้ผมทำทุกอย่างใต้ดินทำให้พรรคนะแล้ว ทราบไว้ด้วย ที่พวกผมเนี่ยกัดฟันกาให้พรรคก้าวไกลบางคนเนี่ย กาเพื่อไล่ลุง
เข้าใจเลยเหมือนกัน ใช่ใช่ใช่มันตรงเป้าเดียวกัน
ก็ ผมอารมณ์ดีอยู่แล้วเพราะวันนี้จะมีคนมาซื้อภาพที่ผมประมูลจากงานนี้พี่แมวก็นั่งอยู่ด้วยวันนั้นผมประมูลไปที่
โอ้
777,777 บาท 77 สตางค์วันนี้คนที่เขาติดต่อผมว่าจะประมูลผมบอกเขาผมขอเพิ่มอีกหลักเดียว หลักเดียวแต่หลักเดียวที่ผมขอเพิ่มนะผมบอกว่าถึงแค่วันที่ก่อนคุณพิธาจะเป็นนายกนะ ถ้าหากคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่ผมอาจต้องเพิ่มอีกหลักหนึ่งของผมวันนี้ที่ดีลที่คุยกัน คือผมนำภาพมาด้วยพี่ผมนำภาพมาด้วยพร้อมหลักฐานที่โอนเงินให้กับพรรคก้าวไกลผมบอกแล้ววันนี้
เดี๋ยว หาคนซื้อ
ไม่ใช่ผมมาปั่นราคาภาพของผมนะ
เอาแล้วหาคนซื้อหาคนซื้อ
แต่ผมบอกแล้วว่าผมเพิ่มอีกหลักวันนี้เขามีดีลเขาจะซื้อจากผมเนี่ย
เดี๋ยวหาคนซื้อมา
7,777,777 บาท77 สตางค์
โอเค
แต่แค่ก่อนคุณพิธาเป็นนายกนะ ถ้าหากเขาเป็นนายกได้จริง
เก่งจริงๆจบเอาพอแล้วนะพอดีนักข่าวก็จบแล้วก็ไม่นี้แล้วตอนนี้ก็นักแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาประชุมเดี๋ยวก็จะเคลื่อนไปที่ห้องนะครับก็ช่วยๆกัน
ผมบอกเพิ่มอีกหลัก ผมเข้าไปที่พรรคก้าวไกลได้อีกไหมเนี่ยพี่
โอ้ยได้สิทำไมจะไม่ได้
นะ ว่าเบียร์เท่ามันอร่อยนะผมเนี่ยดื่มวันนั้น 3กระป๋องเลยนะพี่นะ
เดี๋ยวไปสนับสนุนไปสนับสนุน ได้หมดละที่นั่ง
ยังถือติดมือไปอีกกระป๋องหนึ่งนะพี่นะเพราะเดี๋ยวมันมาไล่ผมอีกอ่ะผมก็
ได้ ไม่มีปัญหา อร่อยอร่อย ไม่ไล่
ฮะพี่ฮะเพราะของเราเท่าเทียมกันใช่ไหมพี่เราเท่าเทียมกันไหมแล้วกุยก้าวไกลเนี่ยกุยที่กาก้าวไกลเนี่ยไปด้วยได้ไหมแต่ไม่ใส่เสื้อแล้วได้ไหมพี่เข้าพรรคได้ไหม
โอเคนะ ใช่ ตก พักเราล้อมให้เข้า
ก็มันก็ผมก็เข้าใจไงผมบอกว่าณวันนี้พรรคก็พูดทุกอย่างว่าทุกอย่างเท่าเทียมกันนะเป็นสิทธิของทุกคน
ถูกต้อง
แล้วมันไม่ใช่แล้วมันทำไมต้องมาวงเล็บกับผมคนเดียวอ่ะพี่แมว
ไม่หรอกพอดีเขาตอนนี้มัน
แล้วผมไม่ทำอะไรมาบอกผมจะไปเฝ้าดูแลพรรคพี่แมวก็ทราบดีตั้งแต่ผมเริ่มรับราชการจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ผมไม่ได้เคยมีอาชีพรปภ.ไม่เคยมีบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับรปภ.และไอ้เรื่องจะไปรับผิดชอบไปตามดูแลใครผมบอกไม่ใช่อาชีพผมไอ้นั่นมันก็พูดใหญ่มันก็พูดของมันสนุกแต่คุณโลมเป็นโฆษกพรรคผมดู ที่ไลฟ์สดผมว่าเขาเสียมารยาท พอไอ้เขาชอบนี่พี่นะ พี่ไอ้ค้ากามไอ้คนติดคุกเขาชอบอย่างนั้นเขาชอบผมเนี่ยถอดยศแต่ไม่เคยติดคุกแล้วถอดยศเนี่ยที่โดน มันเรื่องการเมืองรู้ไว้ด้วยเรื่องนี้เรื่องถอดยศผมทำหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วต้องพิจารณาทบทวนเรื่องถอดยศผมเพราะขณะนั้นผมยอมมันเป็นเรื่องการเมืองผมไม่ยอมเหมือนอย่างทุกวันนี้9 ปีที่ผ่านมาเพราะผมไม่ยอมผมไม่ใช่ ถูกแค่ถอดยศพวกคุณรู้ไว้ด้วยผมถูกเขาออกหมายจับผมกี่คดีนั่นแหละก็คือสิ่งที่ผมถูกกระทำนะเหมือนที่วันนี้เป็นวันที่ผมก็เชื่อว่ามันจะเป็นวันที่ผมจะมีความสุขมีชีวิตที่เป็นอิสระต่อไปผมทนมา9 ปีผมไม่ได้ทนเพียงแค่เหมือนอย่างบางคน ผมทนทั้งลูกปืนทนทั้งคุก ทนทั้งการที่ถูกกระทำทุกอย่าง วันนี้ก้าวไกล ไม่ใช่ผมแล้วผมไม่ได้ติดใจพี่แมวนะผมบอกแล้วผมได้ทำสื่อแจ้งโพสต์แจ้งไปแล้วกับพรรคก้าวไกลว่าหากวันไหนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีผมจะไปยื่นลาออกจากสมาชิกพรรคก้าวไกลทันที นั่นคือหมายถึงว่าผมไม่ได้ต้องการอะไรทั้งสิ้นยกเว้นไอ้แว่นดำมันจะเป็นผู้จัดการรัฐบาลให้แม่งเป็นไปประเทศนี้ถ้าประเทศนี้อย่างมันอาชีพอย่างมันผมเห็นมันมา30 กว่าปีแม่งมาเป็นผู้จัดการรัฐบาลนี้ได้ประเทศนี้ผมบอกเลยผมก็จะ บอกคุณพิธาผมขอโอนสัญชาติไปอยู่ประเทศอื่นถ้าประเทศนี้คบกับมัน พวกท่านฟังมันทุกวันฟังมันแล้วท่านรู้ไหมท่านรู้สันดานมัน ผมรู้กำพืชมันทุกอย่างดีมันอยู่ตรงไหนนะ ก็ตรงนั้น นะเอา นะเดี๋ยวมันจะ
ขอบคุณนะครับที่เก็บไว้เยอะๆขอบคุณนะครับ
นะ
ครับพอแล้วครับ
ครับ เอาไหว้พี่อีกทีครับพี่แมวเผื่อไม่มีโอกาสไหว้พี่ครับพี่ครับเดี๋ยวผมนั่งกินกาแฟอยู่ที่ดิปโลแมทนะข้างล่าง
จะขึ้นไปสังเกตการณ์ว่าแถลง
ที่เขาขีดเส้นผมอีกแล้วนี่ จะพับไปได้ไหม ที่เขาก็ขีดเส้นผมอีก ถูกไหมก็ไปอีกไม่ได้แล้วใช่ไหมโอ้โหผมเนี่ยเป็นคนมัน
คุณสันทนะ Siren Voter คุณสันทนะทำอะไรให้เขาบ้าง
ผมถนัดไหมใต้ดินเนี่ยผมถนัดไหมแล้วคนที่อยู่ใต้ดินอะไรที่เขาทำธุรกิจที่บางคนก็ประณามเขาในสังคมแต่เขาก็ใช้ชีวิตอยู่นะบางคนเขากาเขาบอกผมนาย แม่งทำให้เราไม่มีอาชีพทำให้เราเดือดร้อนแต่เขาต้องกัดฟันกาเหมือนอย่างที่พี่พูดเหมือนอย่างที่นายพูด ก็เพื่อไล่ลุง มันก็เป็นเห็นมันก็เห็นมันมองไม่เห็นแต่จะให้ตัวผมต้องรวมพลให้เห็นไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะมันจริงไหม คุณพูดไปผมไม่ได้มานั่งพูด14 ล้านเสียงของคุณ เอากันใหม่ไหมล่ะเอาให้ถึงครั้งหน้าเนี่ยขอให้ถึง14 ล้านเสียงจริงเอากันใหม่ไหมถ้าก้าวไกลมั่นใจขนาดนั้นนะ
ต่อถ้าเกิดว่าคุณพิธาได้เป็นนายกได้ลาออกจากสมาชิกก้าวไกลใช่ไหม
ถูก
ทำไมต้องลาออก
ก็จะได้เห็นไงว่าผมเนี่ยทำทุกอย่างผมทำเพื่ออะไรผมทำเพื่อไปหวังตำแหน่งไหมนะไปพูดถึงเรื่องการเมืองไหมไอ้แว่นดำมันพูดผมมันรู้มากกว่ามันด้วยแต่ผมมันไม่ใช่ภาวาระหรือจะต้องมาพูดนะมันไม่มีความจำเป็นผมอยู่กับการเมืองมาแต่สมัยไหนมันรู้อะไรไหมผมอยู่การเมืองตั้งแต่ชีวิตผมเนี่ยเป็นนักเรียนผมไม่อยากพูดเดี๋ยวไว้ค่อยพูดกับพวกท่านฟังผมอยู่ตรงไหนชีวิตผมเกิดที่ไหนนะในกลางกรุงเทพแล้วบ้านไหนที่ผมเกิดรู้จักไหมแถวเทเวศอ่ะบ้านผู้ใหญ่คนนึงอ่ะ คำว่าสี่เสารู้จักไหมผมเกิด โตกินข้าวที่นั่น รู้กันไว้ด้วยแล้วนั่นการเมืองไหมสมัยก่อนการเมืองไหมทุกวันพุธมากราบใครผมเห็นผมอยู่ผมกินข้าวที่บ้านนั้นเติบโตที่บ้านนั้น ทุกสายเลือดทุกจิตวิญญาณของผมมึงจะมารู้จักการเมืองมากกว่าผมได้ยังไงมึงอยู่ตรงไหนขณะนั้น ผมยังเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล แต่กุ้ยก้าวไกลเลิก ทุกคนเขาก็มีความ รู้สึกเจ็บช้ำเหมือนผมนะเขาเห็นภาพที่ออกไปเขาก็รู้สึกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราถ้าคุณมั่นใจ14ล้านเสียงของคุณคราวหน้ามาวัดกันใหม่ ให้มันถึง <laughs> ให้มันถึงแล้วกัน
หมายความว่าวันนี้เรา จะยังสนับสนุนต่อ
วันนี้ผมยังเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลผมก็ยังทำหน้าที่นะเพราะนะแต่ถ้าเขาไล่ผมออกวันนี้เลย อันนี้ผมก็ถือว่าหมดหน้าที่ก็ถือเป็นสิทธิพลเมืองเป็นสิทธิของผมเป็นสิทธิทางการเมืองแต่วันนี้ก็ต้องถามผมก็ยังสนับสนุนไงผมก็ยัง อยากเห็นเขาวันที่เขาอยู่ตรงนี้นั่งกินข้าวกับผมที่ห้องนี้แล้วพูดกับผมผมก็ส่งข้อความไปให้คุยกันอยู่แล้วคำนั้นเนี่ยถามว่าเขายังจำได้ไหมผมอยากเป็นรัฐมนตรี พี่ช่วยผมด้วยนะครับ ไปถามเขาสิเขาพูดกับผมไหมคำนี้คุณพิธาแล้วผมทำไหมแล้วผมทำผมได้อะไรทุกวันนี้นะผมทำแล้วผมได้เกิดอะไรขึ้นกับผมโลกนี้สังคมนี้แล้วพวกคุณบรรดาโซเชียลทั้งหลายก็กระหน่ำเข้าไปคุณสนุกกันไม่เป็นไรแต่ผมเนี่ยผมไม่ได้กังวลเนี่ย นะคุณถล่มยังไงก็ มันหัวจิตใจผมมันด้วยใจนะไอ้นั่นมันอวตารสำหรับผมครับเดี๋ยวจะรบกวน